ช่วงสุดท้ายในรายการของเราวันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเราจะมารู้จักเฮือนคำนางเฮือนคำนางหมายถึงบ้านของคำนาง เขาบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ร้านอาหารแต่ที่นี่มีเชฟที่ทำอาหารอีสานได้อร่อยมากๆและเรื่องราวของเธอน่าสนใจมากๆวันนี้เราจะมารู้จักเชฟคำนางณัฐพรคมจิตลูกหลานของชาวขอนแก่นที่ทำบ้านตัวเอง ให้เป็นประตูสู่อีสานผ่านทางอาหารอีสานที่เลิศรสอยู่กับเราทางซูมในค่ำคืนวันนี้ครับ ครับสวัสดีครับ เชฟคำนางครับขออนุญาตเรียกเชฟคำนางดีกว่าเนาะ จริงๆจะบอกคุณผู้ชมว่าเชฟคำนางเนี่ย
ได้เลยค่ะ
เริ่มต้นมาด้วยการมีอาชีพเป็นสื่อมวลชนเหมือนกับเราเลยนะครับไปฝึกงานทำงานอยู่รัฐสภาทำงานเกี่ยวกับเรื่องข่าวแต่วันหนึ่งชีวิตของเธอเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเพราะเพื่อนชาวสงขลาซึ่งเป็นบ้านเดียวกับผมเพื่อนชาวสงขลา ครับ
วันนั้นอ่ะพิเศษมากเราออกไปกินข้าวข้างนอกกันนะคะแล้วพอดีมันมีกลิ่นลอยมาค่ะมันเป็นกลิ่นแกงน้ำยะนางใส่ใบชะอมอ่ะซึ่งมันเป็น flavor of อีสานคือเราได้กลิ่นแล้วเรานึกถึงบ้านอ่ะเราคิดถึงบ้านเราคิดถึงอาหารที่บ้านคิดถึงอาหารรสมือแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยเมนูเนี้ยมันหา มันไม่เคยมีนะในร้านอาหารไม่เคยมีถ้าจะอยากกินอ่ะจะไปกินที่ไหนดีก็ปรากฏว่ามันไม่มีร้านไหนทำให้ลูกค้าหรอกเพราะว่ามันเป็นอาหารที่เป็น บางอย่างมันเป็นอาหารฤดูกาลบางอย่างมันเป็นอาหารพิเศษในงานบุญ ในเทศกาลพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวถ้ามาแถวนี้ก็แวะมาคำนางทำให้ชิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงเพื่อนที่อยากทานแวะเวียนมาหาเชฟคำนางก็ทำให้รับประทาน
ใช่ เขาเป็นแขกพอเขาเป็นแขกปุ๊บหน้าที่ของเราซึ่งเป็นเจ้าบ้านก็มีหน้าที่รับแขกคนอีสานจะรับแข้กอลังการแขกไปไทยมาเราต้องรับแขกอยู่แล้ว
นะ โอ
มันจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราหาได้มันจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้มันจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ จะต้อนรับแขกได้ในตอนนั้นๆน่ะ
โอ้โหฟังแล้วเรารู้เลยนะเรารู้ถึงความตั้งใจเลยนะ
แล้วทีนี้
มาในปีที่สองเราปรับตัวยังไงฮะ นี่ผ่านมา 3ปีเองนะคุณผู้ชมนะ
ก็ยังไม่ได้เป็นธุรกิจ
ครับ
ใช่ค่ะ3 ปีก็ยังไม่เคยคิดให้มันเป็นธุรกิจเรารับแขกด้วยจริงใจเรารับแขกด้วยเนื้องานที่แบบเฮ้ยมาแล้วแบบอยากกินก้อยคั่วแบบที่เขียนน่ะอยากกิน แกงเห็ดดำแกงราชินีเห็ดดำอย่างที่เขียนน่ะอยากกินอ่อมหอยขมอย่างที่เขียนน่ะ
ครับ
เราก็ทำให้กิน
โอ้แต่เราก็จะมีค่าใช้จ่ายนะเพราะผมได้ยินว่าก็มีมาทุกวัน
กลายเป็นว่า ไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยแต่ว่าด้วยความเกรงใจของแขกมาแล้วอยากมาอีก ฉันมีเพื่อนน่ะรอบเนี้ยฉันจะพาเพื่อนของฉันมาจากฝรั่งเศส7 คนฉันมี budget ให้10,000 บาทเธอช่วยทำอาหารดูแลแขกให้ฉันหน่อยได้ไหม กลายเป็นว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่รับแขกของคำนางและรับแขกของแขกไปในตัว
อืม อ๋อ
ซึ่งการรับแขกของแขกนั่นแหละที่นำมาซึ่งรายได้ค่ะ
นะเราต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแขกของเราอ่ะอันนี้มันคือค่านิยมหรือความรู้สึกของคนอีสานที่รับแขกผมรู้สึกงั้นจริงๆเพราะตอนที่ไปสัญจรเคยมีโอกาสได้ไป
อืม ใช่ค่ะใช่
เยี่ยมเยียน ผู้ชมของเราแล้วก็เขาชวนทานข้าวเต็มที่มากอ่ะเต็มที่มากจริงๆอ่ะในความรู้สึกเราว่าแบบ โอ้โหเยอะจน ไม่รู้จะพูดยังไงเลยแล้วอาหารที่แบบ
ค่ะ
ที่เขามีดีที่สุดก็ให้เราทานวันนั้นน่ะ
ค่ะคนอีสานรับแขกอลังการค่ะอย่างที่คุณนางบอกว่าถ้าวันเนี้ยมีอาหารแค่หนึ่งชิ้นสมมุติเนาะมีกับข้าวอะไรสักอย่างแค่หนึ่งชิ้นเขาจะเก็บไว้ให้แขกถ้ารู้ว่าวันนั้นจะมีแขกเขาจะเก็บไว้ให้แขกเลยนะคะและส่วนของเจ้าบ้านเหลือแขกค่อยกินหรือไม่ก็กินข้าวกับเกลือกินข้าวกับอะไรก็ช่างที่แบบไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน
อืม ครับ โอ้
คือเราอ่ะมันเป็นวิถีของคนอีสานอยู่แล้วอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มันจริงๆ พอเอามาโยงกับเรื่องของงานเขียนเฮ้ยมันเป็นเรื่องเดียวกัน เรื่องของบริบทของพาข้าวที่กำลังเล่าเนี่ยมันเป็นสหวิทยาการมันเล่าถึงทุกๆสิ่งในอีสาน วันนี้
อืม
คนที่มาเฮือนคำนางเนี่ยคือการมาเรียนรู้วัฒนธรรมอีสานผ่านพาข้าวเฮือนคำนางนะคะไม่ใช่มาชิมอาหารเฉยๆค่ะ
นี่แหละ เราอยากคุยเรื่องนี้แหละคำว่าพาข้าวเรารู้จักคำว่าพาข้าวมาก่อนเริ่มรู้จักเยอะขึ้นจนอยากคุยจากการที่
ค่ะ ค่ะ
เชฟคำนางได้พูดถึงคำว่าพาข้าวหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยด้วยซ้ำคำว่าพาข้าววันนี้จะพาคุณผู้ชมได้มารู้จัก เรื่องราวของพาข้าวจริงๆมีอยู่หลายพาด้วยนะเดี๋ยวให้เชฟคำนางได้เล่าให้ฟังแต่ก่อนจะไปเล่าถึงพาข้าวอยากถามก่อนหลังจากที่ปีแรกนะเพื่อนๆหรือว่าแขกแล้วกันมาถึงที่บ้านไม่ได้เป็นเรื่องของธุรกิจ
ใช่ค่ะ
พอ
ค่ะ
มาในปีที่สองเราปรับตัวยังไงฮะ นี่ผ่านมา 3ปีเองนะคุณผู้ชมนะ
ก็ยังไม่ได้เป็นธุรกิจ <laughs> ใช่ค่ะ3
ครับ
ปีก็ยังไม่เคยคิดให้มันเป็นธุรกิจเรารับแขกด้วยจริงใจเรารับแขกด้วยเนื้องานที่แบบเฮ้ยมาแล้วแบบอยากกินก้อยคั่วแบบที่เขียนน่ะอยากกิน
อืมอืมอืม
แกงเห็ดดำแกงราชินีเห็ดดำอย่างที่เขียนน่ะอยากกินอ่อมหอยขมอย่างที่เขียนน่ะ
ครับ
เราก็ทำให้กินแล้วก็พอมาแล้วอยากมาอีกมีความรักมีความเฮ้ยอีสานมันต้องแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ฉันเคยเห็นเมื่อ50 ปีที่แล้ว
อืมอืมอืม
นี่คือสิ่งที่ฉันเคยเห็นที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ
โอ้แต่เราก็จะมีค่าใช้จ่ายนะเพราะผมได้ยินว่าก็มีมาทุกวัน
กลายเป็นว่า ไม่มีไม่มี ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยแต่ว่าด้วยความเกรงใจของแขกมาแล้วอยากมาอีก ฉันมีเพื่อนน่ะรอบเนี้ยฉันจะพาเพื่อนของฉันมาจากฝรั่งเศส7 คนฉันมี budget ให้10,000 บาทเธอช่วยทำอาหารดูแลแขกให้ฉันหน่อยได้ไหม
อื
กลายเป็นว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่รับแขกของคำนางและรับแขกของแขกไปในตัว
อืม อ๋อ
ซึ่งการรับแขกของแขกนั่นแหละที่นำมาซึ่งรายได้ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคือแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็คืออย่างผมเนี่ยรู้จักเชฟแล้วเฮ้ยผมอยากจะแบบไปถึงนี่ผมก็อยากจะให้แบบเพื่อนๆผมได้มีโอกาสได้รับประทานอย่างที่ผมเห็น
ค่ะ ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเราสร้าง budget ได้ใช่ไหมฮะอย่างสมมุติผมแบบจะให้อลังการหน่อยก็แบบมาหลายคนหน่อยมันก็แล้วแต่ตามนะอย่างเฮือนคำนางนี่รับได้กี่คนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ จริงๆอ่ะ รับตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปเลยคือแบบมาคนเดียวนะคนเดียวก็ทำใช่ก็คือแบบรีบมา
คือหนึ่งคน หนึ่งคนขึ้นไปคุณผู้ชมไปคุยกับเชฟคำนางเลยไปคนเดียวแล้วคุณจะเจอประตูแห่งอีสานจริงๆโดยเฉพาะเรื่องของรสชาติอาหารหนึ่งคนขึ้นไป
ใช่ ค่ะ
ถ้าเยอะสุดนะครับ
เยอะสุดคำนางเคยจัดงานแต่งงานให้เพื่อนค่ะ
ว้าวที่เฮือนคำนางนี้เลย
ค่ะแต่ว่าเป็นการงานแต่งงานแบบอบอุ่น เป็นงานแต่งงานแบบเหมือนที่มาบ้านคือไม่เหมือนจะจำลองที่โรงแรมนะแต่ว่าอาหารเป็นธีมอีสานคลาสสิกเลยเป็นธีมอาหารอีสานบ้านๆแม่ครัวบ้านๆรสชาติบ้านๆแบบนี้แบบนี้แบบนี้มี
ครับ อืม อืม
budget เท่านี้เราก็จัดให้มีผู้คนประมาณ200คนแต่ก็แบบเวียนเข้าเวียนออก
ที่เฮือนคำนางจุได้ 200คนเลยเหรอ
200คนแต่แบบว่าเวียนเข้าเวียนออกเป็นบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยหาที่นั่งอะไรเงี้ย
อ๋อเออเออเออโอ้ดีเนอะดี
หรือแบบ ค่ะมีจัดงานที่แบบว่าที่แบบเป็น seat เลยเนี่ยก็ประมาณ40 seat อย่างเงี้ยได้ค่ะที่ลานบ้านบ้าน
โอ้สบายเลย สบายเลยโอ้เนี่ยถ้าดูจากบร่รยากาศภาพของเฮือนคำนางนี่ก็ต้อนรับแขกได้อย่างแบบสบายอารมณ์เหมือนบ้านน่ะเหมือนคุณไปจัดบ้านของเพื่อน
อะไรอย่างเงี้ย ใช อารมณ์ที่บ้านอ่ะอารมณ์เหมือนที่บ้านจัดปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่สาวหรือว่าน้องสาวก็แล้วแต่นะครับคุณจะได้บรรยากาศแบบนี้ที่สำคัญคือรสชาติอาหารย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้และอยากให้คุณได้เข้าใจจริงๆกับคำว่าเวลาที่เราไปทานอาหารอีสานแล้วแขกที่มาเยือนจะได้รับการต้อนรับอย่างอลังการแล้วเชฟคำนางพูดถึงคำว่าพาข้าว
ค่ะ
พาข้าวนี่คืออะไรครับ
พาข้าวพาแปลว่าสำรับค่ะพาข้าวคือสำรับอาหาร
อืม
นะคะถ้าเป็นมื้อเช้าเรียกพางายมื้อกลางวันเรียกพาสวยมื้อค่ำเรียกพาแลงค่ะทุกคนอาจจะคุ้นชินกับคำว่าพาแลงใช่ไหม
อ๋อสำหรับ สำหรับอาหารในแต่ละเช้าหรือเที่ยงห่รือเย็นเนี่ยจะเรียกต่างกันแต่ทั้งหมดนี่คือพาข้าวในแต่ละมื้อ
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสำรับอาหารเรียกพาข้าว
อ๋อ อยากจะฝากอะไรให้กับเพื่อนๆที่ชมเราพูดคุยอยู่นี้ครับ
ค่ะ การที่เราให้คุณค่ากับสิ่งที่เราทำอะค่ะถ้าเราตั้งใจและให้คุณค่าคุณค่านั้นมันจะเปลี่ยนเป็นมูลค่าเองในอนาคต
อืมอืม
ทำแบบเนี้ยทำแบบให้คุณค่าให้ใจแล้วทุกๆอย่างจะตามมาค่ะ
ครับ ครับ ถ้ามีโอกาสพาไปขอนแก่นไปที่เขื่อนคำนาง มีจังหวะเวลาเดี๋ยวนี้เราเที่ยวในไทยก่อนจะไปต่างประเทศ ก็ลองไปดู ผมเชื่อว่าที่นี่จะทำให้คุณรู้จักและรักอีสานมากขึ้น
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เชฟคำนางณัฐพรคมจิตครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ รายการขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ
ขอบคุณเชฟคำนางนะครับ และคุณผู้ชมสามารถที่จะชมการพูดคุยระหว่างผมและเชฟคำนางมากยิ่งขึ้นใน YouTube Channel Search Group Official นะครับสำหรับคืนนี้ขอลาคุณผู้ชมที่ชมทางไทยทีวีสีช่อง 3 อยู่ในขณะนี้ ให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี มีความสุขมากๆ และตื่นขึ้นมาในเช้าวันพรุ่งนี้อย่างมีพลัง วันนี้สวัสดีครับ